ตอนที่ 167 ฉีอ๋องหดคอลงพูดขึ้นด้วยสีหน้าบึ้งตึงว่า พี่ห้าจะดุขนาดนี้ทำไม อยู่หวนเฮาหมดความอดทนอย่างที่สุดตะคอกพูดขึ้นว่า จะไปได้หรือยัง ท่านใจเย็นๆก่อน อย่าทำให้ชุ่ยเอ๋อตกใจ ฉีอ๋องพูดขึ้นด้วยเสียงเบา แต่ก็ยังนำทางไปอย่างเชื่องช้า อยู่หวนเฮาสูดหายใจเข้าลึกๆ ค่อยระงับโทสะที่วิ่งขึ้นมาลงไป ฉีอ๋องพูดขึ้นว่า ก่อนหน้านี้ตอนที่อยู่หน้าประตูเมือง พี่สะใภ้ห้าพูดว่านางไม่ได้ผลักชุ่ยเอ๋อตกน้ำ กลับใส่ร้ายว่าชุ่ยเอ๋อผลักนาง ยังพูดว่าชุ่ยเอ๋อใส่ร้ายนาง พี่ห้า เจ้ากลับไปต้องไปต่อว่านาง ข้าเห็นแก่ท่าน จึงไม่เอาโทษเรื่องนี้ อยู่หวนเฮาก้าวเดินไปข้างหน้า เรียกคนใช้คนหนึ่งไว้พร้อมพูดว่า ไปเรียกพระชายาฉีมาตรงเรือนด้านข้าง บอกว่าข้ามาถามความ คนใช้นิ่งอึ้ง หันไปมองดูฉีอ๋อง ฉีอ๋องก็พูดได้เพียงว่า ไปเถอะ คนใช้ไปทำตามคำสั่ง อยู่หวนเฮาไม่สนใจฉีอ๋อง หันตัวเดินไปรอที่เรือนด้านข้าง พร้อมสวีอี ฉีอ๋องเร่งฝีเท้าเดินตามมาจนทัน ยังไม่ลืมที่จะพูดต่ออีกว่า พี่ห้า เรื่องนี้ท่านต้องจัดการให้ดี ท่านไม่ให้ข้าปกป้องชุ่ยเอ๋อ ท่านปกป้องพี่สะใภ้ห้า ก็ไม่มีเหตุผลไม่ใช่หรือ สวีอีเห็นอยู่หวนเฮาหน้าดำคล้ำเครียด ก็อดทนไม่ไหวพูดขึ้นว่า ท่านอ๋อง ท่านหยุดพูดบ้างเถอะ รอจัดการเรื่องนี้เสร็จแล้วค่อยพูดไม่ได้หรือ ฉีอ๋องมองดูสวีอีแวบหนึ่ง สวีอีส่งสายตาเตือนเขา จากนั้นก็ชี้ไปที่อยู่หวนเฮา ยังไงฉีอ๋องก็ยังคงกลัวเกรงอยู่หวนเฮา ถึงแม้จะยังไม่พอใจ แต่ก็ไม่กล้าพูดอะไรอีก รออยู่ที่เรือนด้านข้างสักพัก ก็เห็นฉู่หมิงชู่พาหญิงชนใช้เข้ามา บาดแผลตรงคางของนางถูกพันแผลไว้ กระโปรงทรงหลวม แต่ยิ่งดูยิ่งจับเอว เปราะบางและอ่อนโยน หญิงคนใช้ประคองนางเข้ามา สีหน้าซีดเซียว ดวงตาแดงก่ำ มองเห็นอยู่หวนเฮา นางไม่พูดอะไร ดวงตาแดงขึ้นมาอีกครั้ง พูดขึ้นอย่างสะอึกสะอื้นว่า พี่เฮามาแล้วหรือ อยู่หวนเฮามองดูนาง พร้อมพูดขึ้นว่า อาการบาดเจ็บดีขึ้นบ้างแล้วหรือยัง ชูหมิงชุยพูดขึ้นด้วยเสียงเบาว่า ไม่เป็นอะไรมากแล้ว ยังจะบอกว่าไม่เป็นอะไร ตกใจจนจะแย่อยู่แล้ว ชีอ๋องลุกขึ้นมาประคองนางไปนั่งอย่างห่วงใยพร้อมพูดว่า เจ้าวางใจ พี่ห้ามาในครั้งนี้ เป็นการมาเพื่อถามคำถามเพียงไม่กี่ครั้ง ตามคำสั่งของเสด็จพ่อ เจ้าตอบตามความจริงก็พอ จูหมิงชุยพยักหัวเล็กน้อย นั่งลงแล้วรีบถามขึ้นว่า ผู้บาดเจ็บพวกนั้นเป็นอย่างไรบ้าง เป็นอะไรมากหรือไม่ อยู่หวนเฮาพูดขึ้นว่า มีผู้บาดเจ็บหลายคน อาการค่อนข้างหนัก มีหมอให้การรักษาแล้ว ตอนนี้คนที่อาการสาหัสที่สุดคือจิ้นจู่หงเติง เสด็จลุงเชิญหมอมาแล้ว โชคดีที่ห้ามเลือดไว้ได้ทัน คิดว่าคงจะพ้นขีดอันตรายแล้ว ฉู่หมิงชุยน้ำตานองพร้อมพูดขึ้นว่า หากหงเติงเป็นอะไรไป ต่อให้ต้องตาย ข้าก็ยากที่จะชดใช้ อยู่หวนเฮาพูดขึ้นว่า ในเมื่อเจ้ากำหนดไว้ว่าจะแจกโจ๊กวันนี้ แล้วก็มีคนเตรียมการไว้เสร็จเรียบร้อยแต่เช้า ทำไมถึงยังชักช้า จนถึงเที่ยงแล้วก็ยังไม่แจก และทำไมเสด็จป้ากับหงเติงยังมีฮูหยินเหลียง พวกเขาอีกก็มาด้วยกัน จูหมิงชุยสะอึกสะอื้นพร้อมพูดขึ้นว่า เดิมจะแจกตั้งแต่แรกแล้ว แต่ข้ารู้สึกว่าหากเพียงแค่แจกโจ๊กก็ไม่สามารถทำให้อิ่มท้องได้ จึงสั่งคนไปสั่งซาลาเปามาเพิ่มหลายร้อยลูก ซาลาเปานี้ใช้เวลาทำค่อนข้างนาน เมื่อรอแล้วก็รอจนถึงเที่ยง ส่วนเสด็จป้ากับพวกฮูหยินเหลียง พอรู้ว่าข้าจะแจกโจ๊ก ก็เลยอยากตามมาดู พวกนางต่างก็มีจิตเมตตา อยากทำอะไรเพื่อประชาชนบ้าง กลับคิดไม่ถึงว่า ฉู่หมิงชุยก้มหน้าแล้วก็ร้องไห้ขึ้นมา เสียงร้องไห้คร่ำครวญ ใครฟังแล้วก็เจ็บปวดไปด้วย ชีอ๋องสงสารนางอย่างมาก อยากยื่นมือไปโอบกอดนาง แต่กลับติดตรงที่อยู่หวนเฮากับสวีอีก็อยู่ด้วย อยู่หวนเฮาไม่แสดงท่าทีอะไร เพียงแค่ฟังอยู่อย่างเงียบๆ รอนางร้องไห้ไปสักพักแล้วค่อยพูดขึ้นว่า แจกซาลาเปาเป็นการตัดสินใจกระทันหันหรือ ใช่ เพิ่งตัดสินใจเมื่อตอนเช้า ชูหมิงชุยร้องไห้ไปสักพัก ค่อยสงบสติแล้วพูดตอบ อยู่หวนเฮาพูดขึ้นอย่างไม่เข้าใจว่า ในเมื่อเจ้ากำหนดแล้วว่าวันนี้จะแจกโจ๊ก แล้วทำไมถึงไม่วางแผนเรื่องซาลาเปาก่อนล่วงหน้าล่ะ ต่อให้เป็นการตัดสินใจกระทันหัน หาคนขายหลายเจ้าหน่อย ซาลาเปาไม่กี่ร้อยลูก ก็ไม่จำเป็นต้องใช้เวลาจนถึงเที่ยงวัน อีกอย่าง ข้าดูที่เกิดเหตุแล้ว มีซาลาเปาเพียง10ชั้น ทั้งหมด150ลูก เพียงไม่กี่ชั่วโมงก็สามารถทำเสร็จแล้ว ฉู่หมิงชุยอึ้งไปสักพัก น้ำตาคลอเบ้าอย่างอึ้งเล็กน้อย จ้องมองอยู่หวนเฮาอย่างแน่นิ่ง ภายในใจของนางปกคลุมไปด้วยความเจ็บปวดและโกรธเคือง เขามาเพื่อสืบความ หรือเป็นการมาเพื่อถามตามคำสั่งเพียงไม่กี่ประโยค หากเป็นอย่างหลังก็ไม่จำเป็นต้องถามอย่างละเอียดขนาดนี้ หากเป็นอย่างแรก เขาเปลี่ยนไปอย่างมาก นางยื่นมือกุมหน้าผากพร้อมพูดขึ้นทางน้ำตาว่า ข้าค่อนข้างปวดหัว เรื่องพวกนี้ ข้าสั่งคนใช้ไปทำ พี่เฮาท่านไปถามพวกเขาเถอะ วันนี้ข้าทรมานใจและกระวนกระวายใจมาก ชีอ๋องรีบพูดขึ้นว่า พี่ห้าก็บอกแล้วว่าการสั่งซาลาเปาเป็นความคิดที่ตัดสินใจกระทันหัน ไม่ใช่การตัดสินใจตั้งแต่แรก ต่อให้ซาลาเปา100ลูก10ลูกจัดการได้ไม่เรียบร้อย ก็ไม่มีใครคิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ ชุยเอ๋อก็ทำไปเพราะหวังดี อยู่หวนเฮามองดูฉีอ๋องที่ไม่ได้เรื่อง รู้จะถามต่อไปก็ไม่ได้ความอะไรจึงพูดขึ้นว่า งั้นดี เรื่องเป็นยังไง ข้าก็เข้าใจแล้ว เจ้าพักผ่อนให้ดี ข้าไปละ ชูหมิงชุ่ยหลบสายตาสีหน้าเศร้าหมอง พูดขึ้นด้วยเสียงเบาว่า เชิญชูอ๋องตามสบาย คำว่าชูอ๋องแฝงไปด้วยความเย็นชาและเฉยเมย ไม่เหมือนพี่เฮาที่เรียกอย่างสนิทสนมมาตลอด สีหน้าอยู่หวนเฮาไม่แสดงท่าทีใดๆ ลุกขึ้นแล้วก็จากไป ชีอ๋องไล่ตามมา พี่ห้า คำพูดเมื่อกี้พูดให้เข้าใจชัดเจนจะดีกว่า อยู่หวนเฮามองดูใบหน้าที่ไร้เหตุผลของเขาพร้อมพูดขึ้นว่า ได้ ในเมื่อเจ้าจะพูด งั้นก็พูดมาให้เข้าใจ เจ้าอยากพูดอะไร ชีอ๋องพูดขึ้นด้วยสีหน้าไม่พอใจว่า ตอนนั้นเจ้าบอกข้าว่าช่างเถอะ แต่นางไม่ได้สำนึกผิดเลย เรื่องนี้ก็ช่างไม่ได้ จะต้องสั่งสอนนางเสียหน่อย ต่อให้นางมีไม้ปราบหัว ข้าก็ไม่กลัว เสด็จปู่ก็เป็นคนที่มีเหตุผลคนหนึ่ง หากเรื่องนี้รู้ไปถึงเสด็จปู่ เสด็จปู่ไม่มีทางเข้าข้างนางแน่ จะให้สั่งสอนเสียหน่อย ได้ เจ้าพูดมาสิ สั่งสอนนางยังไง ต่อยนางสักทีหรือ อยู่เหวินเฮาดูเหมือนไม่โกรธเลยสักนิด ถามขึ้นด้วยท่าทีเฉยเมย ชีอ๋องคิดอยู่สักพัก ต่อยตีผู้หญิงเหมือนจะไม่ค่อยเหมาะสม จึงพูดขึ้นว่า สั่งสอนเสียหน่อย คงได้อยู่มั้ง ก่อนหน้านี้เจ้าพูดว่านางไม่มาขอโทษ แต่ข้ากลับมาลองคิดดูแล้ว คิดว่านางควรที่จะมาขอโทษ อยู่เหวินเฮาพยักหัวพร้อมพูดขึ้นว่า ใช่ เจ้าพูดถูก แต่ข้าคิดว่านางไม่มีทางมาขอโทษพระชายาฉี ไม่อย่างนั้น คืนนี้เจ้าหาเวลาว่างไปจวนชูอ๋องไหม ให้นางขอโทษเจ้า น่าจะเป็นไปได้ ขอโทษข้า ขอโทษข้าจะมีประโยชน์อะไร ขอโทษชุ่ยเอ๋อจะดีกว่า ชีอ๋องพูดขึ้น งั้นก็เป็นไปไม่ได้ ไม่อย่างนั้น เจ้าไปหานาง จากนั้นค่อยมาบอกพระชายาฉีไหม อยู่เหวินเฮาพูดขึ้น ชีอ๋องรู้สึกว่าต้องเป็นเช่นนี้จริงๆ หากนางยืนกรานที่จะไม่ขอโทษชุ่ยเอ๋อ งั้นก็ไม่มีหนทางบีบบังคับ แต่เรื่องนี้ต้องพูดให้กระจ่าง จะให้นางใส่ร้ายชุ่ยเอ๋อไปตลอดไม่ได้ วันนี้พูดว่าชุ่ยเอ๋อผลักนาง พรุ่งนี้ก็จะพูดว่าชุ่ยเอ๋อฆ่านาง งั้นดี ข้าปลอบชุ่ยเอ๋อก่อน แล้วจะรีบไป ชีอ๋องพูดขึ้น อยู่เหวินเฮากับสวีอีหันตัวเดินออกไปแล้ว หลังจากขี่ม้าไป สวีอีก็รีบไล่ตามหลังมาพูดขึ้นว่า ท่านอ๋องจะให้ชีอ๋องไปจริงๆหรือ พระชายาจะขอโทษชีอ๋องไหม ไม่มีทางแน่นอน สวีอีอึ้ง งั้น อยู่เหวินเฮาขยับบังเหียน ควบขี่ม้าไปพร้อมพูดขึ้นว่า ก็ต้องลองว่าไม้ปราบนั้นน่าใช้หรือไม่น่าใช้ ตอนที่ 168 สวีอีเห็นเขามุ่งหน้าไปทางที่ทำการปกครองจึงไล่ตามไปแล้วถามขึ้นว่า ท่านอ๋องยังไม่กลับจวนหรือ อยู่เหวินเฮาพูดว่า กลับจวนไปทำอะไร ไปรอดูสิงโตคำรามหรือ ไม่ ข้าขอเห็นภาพที่นางงดงามเพียงอย่างเดียวก็พอ ผู้หญิงเวลาดุขึ้นมา น่ากลัวมาก สวีอีถามขึ้นอย่างสงสัยว่า พระชายาจะกล้าตีฉีอ๋องจริงๆหรือ ฉีอ๋องเป็นถึงโอรสของฮองเฮานะ พระชายาไม่กล้าแม้แต่จะล่วงเกินเสียนเฟย แล้วจะกล้าล่วงเกินฮองเฮาหรือ ยูเหวินเฮาเชื่อว่าไม่แน่นอน ความรู้สึกที่หยวนชิงหลิงมีต่อเจ้าเจ็ดนั้น เป็นความโกรธความโมโห ซึ่งเก็บกดไว้อยู่ในใจนานมากแล้ว นางไม่เคยได้ระบายออกมา วันนี้ตอนที่อยู่ในที่เกิดเหตุนอกเมือง เขาได้ยินหยวนชิงหลิงก่นด่าเจ้าเจ็ด หากไม่ใช่เพราะคนเยอะ รีบจัดการบาดแผลให้กับผู้ได้รับบาดเจ็บ หยวนชิงหลิงก็คงลงมือแล้ว หากคืนนี้เจ้าเจ็ดไปหานางเพื่อคุยเรื่องตกน้ำ เจ้าเพื่อนยากนั่นก็กลายเป็นแค้นเก่าแค้นใหม่รวมกันแล้ว หากหยวนชิงหลิงสามารถอดทนอดกลั้นไว้ได้ ถือว่าเขาแพ้ หยวนชิงหลิงไม่ใช่คนขี้โมโห แต่เป็นคนที่มีเหตุผลมาก หากนางเป็นคนผิด นางจะขอโทษและจะขอโทษจากใจจริง แต่หากนางไม่ผิด อีกฝ่ายบีบบังคับ นางก็จะควบคุมตัวเองไม่ได้ คิดถึงตอนนั้น ไม่ว่ายังไง นางก็จะกัดให้ได้หนึ่งที กัดจนมือของเขามีเลือดไหลเลยทีเดียว วันนี้อารมณ์ของนางหงุดหงิดอย่างมาก เพราะมีผู้ได้รับบาดเจ็บเยอะ และที่จริงเรื่องนี้สามารถหลีกเลี่ยงเพื่อไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้ได้ บีบบังคับให้นางกลับไปพักผ่อน ก็เป็นการทำให้นางไม่พอใจแล้ว ครั้งเจ้าเจ็บยังจะไปซ้ำเติมอีก ไม่ได้รับผลที่ดีแน่ หยู่เหวินเห้าคิดถึงเช่นนี้ แล้วก็ควบม้าวิ่งมุ่งหน้าไปยังที่ทำการปกครอง เพื่อไปทำงานต่อ วันนี้หยวนชิงหลิงโกรธมากจริงๆ ตอนนั้นมีผู้ได้รับบาดเจ็บเยอะ มัวแต่สนใจช่วยเหลือคน ไม่มีเวลาคิดถึงเรื่องพวกนี้ แต่หลังจากที่กลับมาที่จวน ก็มีแม่นมสี่กับลู่หยาเฝ้าดูให้ตนนอน นางคิดถึงเรื่องนี้ที่ชูหมิงชุยกระทำ แล้วก็ทำให้นางโกรธโมโหอย่างมาก ความปลอดภัยของประชาชน ไม่ใช่สิ่งที่นางจะเอามาเพื่อแสดงเล่นๆ นางเข้าใจจุดประสงค์ที่ชูหมิงชุยกระทำในวันนี้อย่างที่สุด เป็นเพียงการแสดงเท่านั้น เพื่อให้ได้ใจคน แล้วตนเองก็จะได้มีชื่อเสียง แต่ก็กลัวว่าคนที่อยู่เหนือกว่าไม่พอใจ จึงได้เชิญพระชายาชินลุ่ยอ๋องกับเหลียงฮูหยินของจวนเซียวเหยากงมาด้วย จึงทำให้มีการแจกโจ๊กแล้วต้องรอแล้วรออีก เพื่อเป็นการปกปิด นางจึงเอาเรื่องซาลาเปามาอ้าง ภายในเมืองหลวงมีคนขายซาลาเปาเยอะมาก ซาลาเปาแค่นั้น แค่ซื้อก็ได้แล้ว ไม่จำเป็นต้องสั่งทำ ชูหมิงชุยทำไปอย่างเกินเหตุจริงๆ คิดถึงวันนี้ตอนที่อยู่ในที่เกิดเหตุ ชีอ๋องยังไม่หยุดที่จะพูดเรื่องตกน้ำ เป็นถึงท่านอ๋องคนหนึ่ง ไม่พิการแขนขาอะไร เขากลับยืนอยู่ตรงนั้น ปกป้องพระชายาของตนที่มีความปลอดภัยอยู่แล้ว แต่ไม่ไปช่วยคนตกน้ำ เรื่องนี้ทำให้นางโมโหยิ่งกว่าชูหมิงชุย อย่างน้อยชูหมิงชุยก็มีเป้าหมาย ส่วนเขาเป็นการกระทำที่โง่เง่าอย่างแท้จริง พระชายาจะรอท่านอ๋องกลับมาก่อนไหมแล้วค่อยทานข้าว ลู่หยาเข้ามาถามขึ้น หยวนชิงหลิงพูดว่า ไม่ต้อง เกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้ เขาคงไม่กลับมาเร็วขนาดนั้น เหลือไว้ให้เขาบ้าง เราทานกันก่อน เพคะ ลู่หยาออกไปจัดการ หยวนชิงหลิงกับหยวนชิงผิงกำลังทานข้าวเสร็จ แล้วก็พาตอเป่าเดินเล่นอยู่ในลาน ตอเป่าหลบอยู่ในกอหญ้าเพื่อขับถ่าย หยวนชิงผิงมองดูอย่างสนใจพร้อมพูดขึ้นว่า พี่ใหญ่ เรื่องแบบนี้ให้พวกคนใช้ไปทำก็ได้ สกปรกมากเลยนะ หยวนชิงหลิงนั่งลงพร้อมพูดขึ้นว่า ใครทำก็ต้องทำเหมือนกันไม่ใช่หรือ ไม่ใช่เรื่องหนักหนาอะไรเสียหน่อย ท่านเป็นพระชายา หยวนชิงผิงพูดย้ำสถานะของนางอีกครั้ง พระชายาไม่ต้องทานข้าว พระชายาไม่ต้องใส่เสื้อผ้า พระชายาไม่มีแขนขาหรือ นางมองเมินน้องสาวตนเอง หยวนชิงผิงนั่งอยู่ด้านข้างนาง ไม่ถกเถียงนางกับคำถามนี้ พี่ใหญ่เหมือนเปลี่ยนไปเป็นคนละคน พูดไม่ชนะแน่ พี่ใหญ่ ตกลงพี่รู้เรื่องฝีมือทางการแพทย์ได้อย่างไร หยวนชิงผิงเงยหน้าถามขึ้นอย่างแปลกใจ เรียนไง เรียนกับใคร หยวนชิงผิงไม่เคยได้ยินว่านางเรียนหมอ และยังเป็นการรักษาที่แปลกประหลาด หยวนชิงหลิงยิ้มแต่ก็ไม่พูดอะไร มีลับลมคมใน หยวนชิงผิงรู้ว่าถามไปก็ไม่ได้ความอะไรจึงเบื่อที่จะถามแล้ว ต่อเป่าวิ่งอยู่สักพัก แล้วก็กลับมาหมอบอยู่ด้านข้างเท้าหยวนชิงหลิง พร้อมหายใจอย่างหอบเหนื่อย หยวนชิงผิงเงียบอยู่เนิ่นนานพร้อมพูดขึ้นว่า วันนี้ข้าได้ยินฉีอ๋องพูดว่า ฉู่หมิงชุ่ยตั้งครรภ์แล้ว หยวนชิงหลิงพูดขึ้นว่า ท้องก็ท้องสิ เจ้าไม่เป็นกังวลหรือ หยวนชิงผิงหันหน้าไปมองดูนาง หยวนชิงหลิงพูดขึ้นว่า ข้าจะเป็นกังวลเรื่องอะไร ข้าไม่ใช่พ่อของเด็กเสียหน่อย ฉีอ๋องเป็นโอรสสายเลือดตรงของฮ่องเต้ หากฉู่หมิงชุ่ยตั้งครรภ์ งั้นฉีอ๋องก็ต้องถูกแต่งตั้งให้เป็นองค์ชายรัชทายาทแน่ พี่เขยดูเหมือนจะได้ความดีความชอบแล้ว น่าเสียดาย หยวนชิงผิงพูดขึ้นพร้อมถอนหายใจ ตอนนี้การได้เป็นองค์ชายรัชทายาทใช่ว่าจะเป็นเรื่องดี จะเป็นเพียงเป้าเท่านั้น ใครกล้าแตะต้องฉีอ๋อง เบื้องหลังฉีอ๋องมีตระกูลฉู่สนับสนุนนะ หยวนชิงผิงไม่เข้าใจเรื่องภายในราชสำนัก แต่ความร้ายกาจของตระกูลฉู่นางก็พอรู้อยู่ หยวนชิงหลิงส่ายหัวพร้อมพูดขึ้นว่า ต่อให้ยากยิ่งกว่าการปีนขึ้นสวรรค์ แต่ก็มีคนอยากที่จะปีนขึ้นไปถึงที่สูงสุด พี่ใหญ่ ท่านไม่อยากเป็นพระชายาองค์รัชทายาทหรือ เป็นพระชายาองค์รัชทายาท ต่อไปก็จะได้เป็นฮองเฮา หยวนชิงผิงพูดขึ้น ฮองเฮาหรือ แปดชั่วอายุคนของตระกูลหยวน ยังไม่กล้าที่จะมีความคิดเช่นนี้ การวางแผนให้พี่ใหญ่อภิเษกกับฉู่อ๋อง ถือเป็นการใช้ความสัมพันธ์ทั้งหมดที่มีของท่านพ่อจนหมดสิ้นแล้ว ตอนที่เพิ่งประสบความสำเร็จนั้น ท่านพ่อร้องฮัมเพลงทุกวัน ดีใจอย่างที่สุด หากพี่ใหญ่ได้เป็นพระชายาองค์ชายรัชทายาทจริง คิดว่าท่านพ่อคงจะดีใจจนเป็นบ้า ลู่หยาเดินมาพูดว่า พระชายา ชีอ๋องมาเพคะ หยวนชิงหลิงพูดขึ้นอย่างไม่เงยหน้าขึ้นว่า เจ้าไปบอกเขา ท่านอ๋องยังไม่กลับมา ให้เขามาใหม่วันหลัง ชีอ๋องบอกว่ามาหาพระชายา ลู่หยาพูดขึ้น หยวนชิงหลิงลูบตอเป่าครู่หนึ่งพร้อมพูดว่า ไป ตอเป่าส่ายหางเดินไปแล้ว หยวนชิงหลิงลุกขึ้นยืนพร้อมพูดขึ้นว่า ข้ารู้แล้ว หยวนชิงผิงไม่สะดวกที่จะตามไปด้วย แต่ในใจก็กระสับกระส่ายไม่เป็นสุข จึงพูดกับหยวนชิงหลิงว่า ท่านอย่าล่วงเกินฉีอ๋อง รับมืออย่างพอควรก็พอ อย่าหาเรื่องใส่ตัวเอง หยวนชิงหลิงพยักหัวพร้อมพูดขึ้นว่า อืม ข้ารู้แล้ว เจ้ากลับไปพักผ่อนเถอะ นางพาลู่หยาไปยังลานด้านหน้า พร้อมถามว่า รออยู่ที่ไหน ห้องโถงใหญ่เพคะ ลู่หยาพูดขึ้น ใต้เท้าถังล่ะอยู่ไหม ลู่หยาเดินไปด้วยพูดไปด้วยว่า อยู่เจ้าค่ะ ตอนนี้กำลังต้อนรับฉีอ๋องอยู่ หยวนชิงหลิงมาถึงห้องโถงใหญ่ เห็นฉีอ๋องกำลังพูดกับถังหยางว่า เจ้าไปตามท่านพี่ห้ากลับมาเถอะ เดี๋ยวเผื่อเกิดเรื่องอะไรกระทบกระทั่งขึ้น ข้าจะลำบากใจ ต้องทำอะไรที่เป็นการล่วงเกินได้ ถังหยางยิ้มพูดว่า ท่านอ๋องจะพูดเช่นนี้ไม่ได้ ยังไงพระชายาก็เป็นพี่สะใภ้ของท่าน อีกอย่างท่านอ๋องก็เป็นชายสุภาพบุรุษ จะถือสาผู้หญิงได้อย่างไร ข้าไม่ได้ถือสา ข้าแค่มาถามหาเหตุผล ถังหยาง ทำไมคืนนี้เจ้าพูดมากจังเลย ใช้เจ้าไปเจ้าก็ไปสิ วันนี้ข้าไม่มีความอดทน ชีอ๋องค่อนข้างหงุดหงิด ถังหยางจึงหันตัวกำลังจะสั่งพวกบ่าวใช้ไปตามท่านอ๋องมากลับเห็นพระชายา ไม่รู้ว่ามายืนหน้าบึ้งเงียบๆอยู่ตรงหน้าประตูแล้วตั้งแต่เมื่อไหร่ พระชายาท่านมาแล้วหรือ ถังหยางรีบพูดขึ้น อืม ข้ามาต้อนรับฉีอ๋อง ใต้เท้าถังไปทำงานของท่านเถอะ หยวนชิงหลิงก้าวเท้าเดินเข้าไปมองดูฉีอ๋องพร้อมพูดขึ้นว่า มาหาข้าดึกขนาดนี้ มีธุระอะไรหรือ มีธุระอยู่แล้ว ฉีอ๋องลุกขึ้นยืน สูงกว่าหยวนชิงหลิงไปกว่าครึ่งหัว ความสูงกว่าข่มไว้ได้อย่างสมบูรณ์